โอเคผมก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมา สอนเล่น RPG นะผมว่าเล่นยังไงให้ แบบว่าชนะหรือว่าควรใช้ยังไงนะผม RPG เนี่ยมันราคาประมาณ 25 กุญแจนะผมใช้กุญแจ 25 นะ มันเป็นแบบก็ทุกคนจะรู้แล้วว่ามันเป็นปืนระเบิดใช่ไหม ฮะ อ๋อ นี่นะผม เห็นไหมว่ายิงตัวมันนัดละ100นะผมถ้ายิงแบบเป็นแรงระเบิดมันนัดละ50ก็ เวลาเราเล่น RPG นะผมให้เราหยิบมาในด่านที่ระยะแคบๆนะผมหรือว่าศัตรูเล่น อาจจะเป็นปืนที่ระยะใกล้ๆเราสามารถเอาใช้ RPG ไปสวนได้นะผมเพราะมันยิง2นัดก็ ยังไงก็ตายนะผม โอเคส่วน RPG มันมีนัดเดียวนะผมก็แนะนำให้เนี่ย ยิงไปแล้วเวลามันจะ reload นะผมให้เรากด quick melee ไปเลย มันจะยิงได้เรื่อยๆนะผม ประมาณนี้ นี่นะผม ก็สามารถไปใช้ได้นะผมส่วนไอ้เรื่อง secondary เนี่ยหรือว่าปืนที่ ใช้คู่กับ RPG นะผม อาจจะเป็นมันอย่างที่ผมบอกมันจะแล้วแต่ด่านนะผมว่า เป็น Exogun Uzi ก็ได้ Uzi ใช้ได้มันใช้ได้หมดเลยนะผม RPG สามารถ combo ได้หมดเลย ผมแนะนำอาจจะเป็น ปืนระยะไกลนะผมเช่นเป็น Revolver หรือว่า Energy Pistol เพราะว่า RPG เนี่ยมันยิงได้แค่ระยะใกล้นะผมพอศัตรูวิ่งไปไกลๆเนี่ย เราจะมันยิงค่อนข้างยากหน่อยมันหลบง่ายนะเวลาอยู่ไกลๆอ่ะกระสุนมันจะมาช้าแล้วเราจะหลบง่ายนะ เนี่ย แต่ถ้าแบบเขาไปอยู่ไกลๆแล้วก็ใช้ปืนที่เรามีนะผมอาจจะเป็น Energy Pistol หรือว่า Revolver นะผม แต่ Revolver อาจจะ คุ้มกว่านะผม นี่นะ ส่วน ปืนที่ไม่ใช่ปืนเป็นพวกมีดอะไรอย่างเงี้ยครับผม แนะนำเป็นอาจจะเป็น Riot Shield ได้นะถ้าใช้ Riot Shield ผมจะเป็น เอาไว้สำหรับคนที่เล่นลูกซองหรือว่าปืนที่มันยิงออกมาเป็นกระสุนนะผมให้เราใช้อันนี้บังไว้จนกว่าเราจะถึงใกล้ถึงเขานะผมให้เราพอเราใกล้ถึงเขาเราก็หยิบ RPG แล้วก็ยิงนะผม นี่ประมาณนี้ แล้วที่ RPG มันก็เหมือนจะยิงได้รัวเลยนะ ถ้าแบบเราจับจังหวะถูกนะผม แต่ใช้นี่ก็ได้เป็นเคียวนะผม ก็เวลาเรายิงปุ๊บเรา reload ใช่ไหม เรา dash แล้วก็ เนี่ย reload แล้วก็ ตีเคียวนะผม นี่ มันจะยิงได้รัวๆนะผม เราจะได้ไม่ต้องรอเวลา reload มันนะ จริงแค่เคียวมันก็โกงแล้วนะ หรืออาจจะใช้เป็น ขวานก็ได้นะผม ขวานอันนี้ ก็กดทีแล้วมันจะ stun งี้นะผม แล้วเราก็ยิงต่อได้ นี่นะผมประมาณนี้ แต่ว่าขวานมันจะพุ่งไปข้างหน้า แต่ว่ามันจะตีทิ้งไม่ได้นะผม สมมุติว่าเวลาเราใช้ไปแล้ว แล้วเราตีอ่ะ ถือว่ามันใช้ skill ไปแล้วนะ แล้วเวลาเรายิง RPG อีกรอบอ่ะ เรากด quick melee ไม่ได้นะผม อันนี้เป็นข้อเสีย ของขวานผม คือผมว่าเคียวมันอาจจะ ดีกว่านะผม แต่ขวานก็ combo ได้นะ เพราะว่ามันตีมันก็เนี่ยมันก็เข้าไป35แล้วอะ แล้วก็โดน RPG อย่างต่ำๆก็ยังไงก็101ก็135ผม แล้วก็ใช้ Sheriff ยิงอีกทีก็ได้ นี่ Sheriff ยิงทีเดียวก็ตายนะผม combo ก็อาจจะเป็นประมาณเนี้ย อาจจะปึ๊บยิงอย่างเงี้ย แล้วก็ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็ตายแล้ว ใช้แค่3อย่างนม อันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน ก็ ให้เราอย่างนี้ไปก่อน ยิง RPG แล้วก็ใช้ Sheriff ยิงนะผม มันก็ทีเดียวตายนะผม ประมาณนี้เลย ดีเหมือนกันนะ อันนี้ สำหรับขวานนะ ต่อไปอาจจะใช้เป็นหมัดเพื่อ movement แต่หมัดผมแนะนำใช้เป็น dagger เป็น dagger หรือไม่อันนี้เอาอันนี้เป็นหมัดนี่แหละอันนี้เป็น dagger นะผม อันสุดท้ายอาจเป็นอะไรก็ได้อาจจะเป็นระเบิดก็ได้นะผม เดี๋ยวนะ ระเบิดอันนี้ ก็อันนี้เป็นเซต movement นะผมสำหรับใครที่อยาก ทำ movement อะไรอย่างงี้นะ นี่ประมาณนี้ อ๋อเดี๋ยว แป๊บนึงผม boost ไม่ค่อยไปเลย นี่ผม มันเป็นเซตที่เอาไว้ใช้ movement นะก็สมมติเวลาเราจะเริ่มแล้วก็ สมมติเรามีอันนี้ใช่ไหมเรามี RPG แล้วก็เวลาขึ้นนะผมแล้วก็ ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็สามารถใช้ RPG boost ไปต่อได้นะผม ประมาณนี้เลย เวลามางี้ปุ๊บให้เรายิงงี้ไปก่อนนะผม นี่ประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราถึงแล้วเราก็ใช้เคียว แล้วก็ใช้ RPG ยิงปิดได้นะผม นี่ประมาณนี้ อันนี้แค่เห็นไหมครับ แค่2นัดก็ตายแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวอันสุดท้ายจะใช้เป็น มันจริงมัน adapt ได้ทุกอย่างเลยนะ มันแล้วแต่คนชอบนะผม เดี๋ยวผมจะมาสอนผม ไออันนี้นะ มันคือบั๊กอย่างหนึ่งผมที่ผม เห็นเขาทำกันนะ ก็คือการที่เรามี trowel นะผม แล้วเราก็มองขึ้นข้างบนนะ พอเรามองขึ้นข้างบนเนี่ย เราคลิกขวานะผมพอมันตกลงมาให้เราพยายามกระโดดให้ทันนะ อันนี้คือไม่ติด เดี๋ยวผมทำอีกรอบหนึ่ง อ๋อ นี่ครับผม มันคือ super jump นะสำหรับอันนี้ก็มันจริงมันสามารถบินได้เลยแหละ แต่ว่ามันต้องกะจังหวะดีๆนะผม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ คือถ้าทำดีๆถ้าทำติดดีๆมันจะบังคับทิศทางได้นะครับผม แต่มันต้องแบบทำหลายๆรอบอะผมทำรอบเดียวผมยังไม่ติดหรอก เดี๋ยวมันต้องเวลามันเด้งมาโดนหัวเราผมให้เรากดกระโดดทันทีนะ อันนี้ไม่ติด เนี่ยผม มันจะเป็นงี้เลยนะ ตัวเราจะพุ่งเลยนะผม นี่ผม คือจริงๆมันจะบินไปเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันติดกำแพงนะผม ก็ ทริคก็มีประมาณนี้ผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยผม ชอบมากกดซับด้วย คลิปนี้ผมไปแล้วผม บ๊ายบาย